เบื้องหลังนัททิวไปถ่ายรายการ Free Fire กับพี่แบงค์ปีแล้วก็พี่อาร์โตครั้งแรก มาถึงก็ไม่รอช้าค่ะ พานัททิวไปเปลี่ยนชุดเลย และนี่ก็คือชุดที่นัททิวเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย นัททิวคิดว่ามาครั้งนี้นัททิวจะชนะไหมครับ
ชนะแน่นอนครับ
โอ้โห ดูมั่นใจมาก แถมหัวใจนัททิวเต้นแรงมากเลยค่ะทุกคน ทีนี้เราก็ไปเลือกป้ายชื่อเอามาแปะกับเสื้อกัน เรียบร้อยนี่เลยค่ะ ตัวแทนจากโคราชเสร็จแล้วก็พานัททิวไปถ่ายรูปกันนัททิวบอกว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ไม่เคยถ่ายรูปแบบนี้มาก่อนเลย อันเนี้ยเป็นครั้งแรกของนัททิวเลยนะคะทุกคน เป็นไงคะรูปนัททิวเท่ไหมล่ะ เจอพี่กาฟิลด้วยน่ารักมากๆเลยครับ เนี่ยพี่พลอยน่ารักปุ๊กปิ๊กสุดๆ สู้ไหมนัททิว
สู้ครับแม่
ไปค่ะ เดี๋ยวให้นัททิวไปเข้ากองถ่ายกัน อันนี้ก็จะเป็นตอนที่พี่เขาบอกว่าให้นัททิวซ้อมขึ้นไปก่อนนะคะ อยากจะบอกว่าเจอพี่ตาต้าพี่บาสพี่บีมด้วย แต่นัททิวไม่กล้าขอถ่ายรูปนัททิวบอกเสียดายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตื่นเต้นด้วยค่ะ เพราะเป็นรายการใหญ่มากทุกคนก็ดูกองถ่ายสิคะ แล้วก็มีแต่พี่ๆคนดังทั้งนั้นเลย ใหญ่จึ้งขนาดเนี้ยไม่ให้ตื่นเต้นได้ไง แล้วก็มีตอนแนะนำตัวด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นการแนะนำตัวฉายเดี่ยวครั้งแรกของนัททิว ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มถ่ายแล้วนะคะ เสียงและสีสันคืออลังการสุดๆอ่ะทุกคน ฉากแรกมาแล้วค่ะ วิ่งกันเข้ามาแบบนี้เลย ทุกคนมองเห็นนัททิวกันบ้างไหมคะ พอถ่ายฉากแรกเสร็จก็พักก่อนค่ะ เดี๋ยวไปพักกินข้าวกันก่อน กินข้าวเสร็จก็ไปถ่ายต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นฉากเล่นเกมแล้วนะคะ พี่ๆเขาก็จะอธิบายนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง พอดนตรีมาก็เริ่มเต้นกันแล้วค่ะ แล้วพอวงมาปรากฏว่านัททิววิ่งทันไหม ไม่ทันค่ะทุกคน เข้าไฟไม่ทันเพื่อนก็ตกรอบไปเลยสิคะ แต่ถึงจะตกรอบ Free Fire ยังให้โอกาสค่ะทุกคน ก็คือเกมพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เขาก็จะให้ทุกคนนะคะเลือกป้ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านัททิวจะได้โอกาสไหม และแล้วก็ นัททิวได้โอกาสเข้าไปเล่นต่อในเกม Free Fire ค่ะทุกคน บอกเลยว่าตอนนั้นน่ะพี่หนูนาดีใจมากๆเลยค่ะ เนี่ยได้มาคุยกับพี่ GM อาร์โตด้วย แล้วก็มีพี่คนดังนะคะ มาขอถ่ายคอนเทนต์ด้วยนัททิวบอกดีใจมาก ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในกองถ่ายกัน ตอนที่เรานั่งรออยู่เจอเสี่ยอิงด้วยอะทุกคน แต่ไม่กล้าขอถ่ายรูปอีกแล้ว และนี่ก็ถึงเวลาแข่งขันการเล่นเกม Free Fire แล้วค่ะ แล้วทุกคนรอดูเลยนะคะ ในวันที่ 7 กคเตรียมทำภารกิจรับไอเทมฟรี
ทั้งชุดใหม่ Spirit Trainer
skin skill แพ็คเสียงใหม่และอีกเพียบ และตอนที่เขาแจกกล่อง airdrop นัททิวก็ได้ผ้าปิดตามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่านัททิวจะทำได้หรือเปล่า ทุกคนก็ตั้งใจแข่งกันมากเลยค่ะ และผู้ที่ได้ที่หนึ่งคือ ใครอยากเห็นไปดูในคลิปเต็มนะ พอถ่ายเสร็จนัททิวยิ้มแป๋นเลย นี่ได้กระเป๋า Free Fire มาด้วยนัททิวเห็นนางบอกว่าชอบมากเลยค่ะ และนี่ก็เป็นพี่ปูนะคะ บอกว่ารอบหน้าต้องเต็มที่กว่านี้นะ ถึงกับต้องสัญญาเลยค่ะทุกคน ทุกคนลองเดามาหน่อยค่ะ แข่งจาก 46 คนนัททิวได้ที่เท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาเลย
7 กคฉลอง 7 ปี Free Fire 77 จังหวัด